ครับสวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับวันนี้มิสเตอร์ชลขอ ตะลอนตะลอนนะครับก็ไปพบกับประสบการณ์ส่วนตัวนะครับล้อแม็กแตกครับสำหรับยอดนักบิดยอดนักซิ่งนะครับที่ชอบ ชนสุนัขมั่งนะครับแล้วก็ตกหลุมตกล่องครับล้อแม็กแตก มีปัญหาแบบนี้ ซ่อมได้นะครับแม็กนี่ซ่อมได้เดี๋ยววันนี้ไปดู ร้านซ่อมแม็กครับ ที่เห็นอยู่นี้นะครับเป็นสภาพล้อแม็กที่เกิดอาการแตกอาการร้าวนะครับแต่ว่าซ่อมออกมาแล้วบิ้วครับดูสภาพที่ออกมาใหม่กริบนะครับ เอาละครับที่ผ่านมาเราเคยเห็นแต่เขาปะยางครับแต่วันนี้มิสเตอร์ชลจะพามาชมเขาปะล้อแม็กนะครับสำหรับคนที่เครียดนะครับ ล้อแม็กพังล้อแม็กชำรุดอันนี้เขาถอดออกมาซ่อมแซมได้นะครับมีกระบวนการกรรมวิธีที่ น่าสนใจครับไปดูกันอันนี้เขานวดก่อนด้วยไฟให้มันนุ่มนะครับหลังจากนั้นก็ โบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะทุบทุบทุบเข้าไปแบบนี้นะฮะ ทำเข้าไปตีแรงๆตีแบบให้สะใจแบบนี้ฮะ เป็นการซ่อม ล้อรถที่มันแตกนะครับก็ ทุบ เคาะเคาะไปเรื่อยๆให้มันเข้าที่นะครับสำหรับคนที่ มีปัญหาแบบนี้ก็มาร้านนี้ได้นะครับเขาทำ กลับคืนสภาพได้อย่างงามสวยจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็มาตั้งศูนย์นะครับดูว่าล้อแม็กของเราเนี่ยหลังจากที่ ผ่าน วิบากกรรมมาเยอะนะครับว่ามันอยู่ในสภาพ เสียศูนย์หรือไม่หลังจากนั้นก็มา ปะแล้วครับทีนี้ ก็ใช้วิธีการ เผาลนด้วยไฟนะครับให้ ล้อเขา เชื่อมประสานกันด้วย แท่งอลูมิเนียม ตัวใหม่เสริมเข้าไปไม่เช่นนั้นนะเวลาใส่ล้อเข้าไปเนี่ย ลมก็จะรั่วออก บริเวณรอยต่อของแม็กที่รั่วนี่แหละครับ ล้อรถสมัยนี้มันพัฒนาไปจนไม่มียางในครับมันใช้แรงอัดของลมแนบชิดสนิทกับเจ้า ล้อแม็กอลูมิเนียมล้อนี้แหละครับพอมันแนบสนิทกันเป่าลมเข้าไปมันก็วิ่งได้ รถสมัยนี้หากว่า โดนตะปูเนี่ยมันไม่แตกทันทีไม่รั่วทันทีเนี่ยมันก็ยังค่อยๆซึมยังวิ่งไปได้ไกลอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็เสริมเข้าไปนะเรียกว่า ยิงด้วยความร้อนให้เขาละลายใหม่แล้วก็ เสริมเจ้าอลูมิเนียมเข้าไปใหม่ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน ไม่ต้องห่วงว่ามันจะปะไม่อยู่เพราะว่ามันประสานกันแบบอย่างดีนะฮะนี่เขาเสริมเข้าไปไม่ใช่น้อยเสริมไปเยอะมากๆนะ จี้หายจี้หายจี้หายเอาจนเต็มเลยครับ ก็ถือว่าวันนี้มาดูกันว่ามันทำยังไงนะแล้วคนที่ซื้อรถมาเนี่ยล้อถือว่าแหมเป็นแฟชั่นราคาไม่ถูกนะครับ ก็ล้อสี่ล้อเนี่ยล้อแม็กเนี่ยโอ้โหบางตัวเป็นแสนนะอันนี้มาซ่อมแบบ เรียกว่าคนไทย ฝีมือไม่ต้องห่วง มันไม่มีตังค์มันก็ สามารถซ่อมได้ในราคาย่อมเยานี่วงล้อวงล้อหนึ่งฮะซ่อมแบบนี้นี่ ห้าร้อยบาทโอ้พระเจ้าจอร์จไม่น่าเชื่อนะเนี่ยซ่อมแบบนี้ทำแบบนี้ ก็เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้นะครับเผื่อใครที่มีปัญหาว่าล้อแม็กพังล้อแม็กชำรุดชำรุดมากชำรุดน้อยร้านนี้ทำได้หมดนะราคาก็ไม่แพงนะดีกว่าไปซื้อล้อแม็กใหม่นะทีนี้ก็พอเสร็จไปก็ชนไปเถอะครับชนหมาชนเสากิโลจะชนอะไรก็เอาที่สบายใจเลยเพราะซ่อมไม่แพง สำหรับร้านนี้ก็เหมาะสำหรับพวกตีนผีนะยอดนักบิดยอดนักซิ่งนะชน ปะชาดะอะไรประมาณนั้นได้เลยนะมีปัญหาโทรมาได้ รับรอง จะเอาใหม่แค่ไหนกิ๊บแบบไหนนะหรือว่าจะซ่อมเฉยๆแบบนี้ไม่ขัดเกลาไม่กลึงก็ได้นะ ก็ราคาก็คุยกันเอาเองนะวันนี้มิสเตอร์ชลก็เรียกว่าอันนี้ชนหมานะหรือว่าสุนัขนะภาษาที่เขาเรียกกันนะเข้าใจง่ายๆหมา อ้าวหลังจากเสริมไปได้สักพักหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดดูความเรียบร้อยเพิ่มเติมนะว่าไอ้ที่มันเชื่อมมันกลึงมันเกาไปเนี่ยมันดีแค่ไหน ดูสภาพแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับไม่ใช่ว่าเชื่อมแบบนี้แล้วจบเดี๋ยวต้องไปกลึงไปเกากันอีกให้มันเข้ารูปเข้ารอยสวยงาม เวลาที่เสริมเจ้าแท่งลวดตัวนี้เข้าไปเนี่ย ก็จะทำให้ มันเนื้อที่ประสานกันเนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันด้วยความร้อนนะก็เชื่อมทั้งนอกเชื่อมทั้งในก็เรียกว่าทำละเอียดแล้วครับร้านเนี้ยไม่ต้องห่วงหลังจากนั้นก็มาเข้าศูนย์อีกทีเคาะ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 กึ่งกึ่งเกาเกาให้ผิวมันเรียบผิวมันมันกลับสู่สภาพคงเดิมนะก็เนี่ยแหละครับกลึงแบบนี้มันจะมีหัวที่ว่าเป็นตัววัดอยู่นะครับล้อก็หมุนไปนะกลมดิกแล้วไม่ต้องห่วงนะ ก็พอเข้ารูปเข้ารอย ดูแล้วมันเข้าท่าเข้าทางก็ ขยับเคาะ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 เอา โบ๊ะบะโบ๊ะบะเอานะเข้ารูปเข้ารอยเสร็จเรียบร้อยก็ใช้ได้ก็นี่ฮะศูนย์นิ่งกริบ กลับสู่สภาพเดิมนะ ก็ไม่ต้องกังวลสำหรับคนที่มีปัญหาล้อแม็กแตก งอชำรุดมากชำรุดน้อยคุยกันเอา สำหรับท่านที่ซ่อมแล้วยังไม่สวยงามเพียงพอปะอย่างเดียวไม่ได้มันต้องขัดสีฉวีวรรณทำให้มัน ใหม่เงาแวววาวประดุจของใหม่นะเรียกว่า ฟื้นคืนชีพล้อแม็กแสนรักได้ทันทีนะนี่ก็เขามีเครื่อง เจียเครื่องคำนวณนะไม่ใช่กระจอกนะเนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์ควบคุมใช่นะ ก็นี่ครับจะขัดนอกขัดในนะรับรอง สมหวังนะก็ ถ้าปะอย่างเดียวก็ห้าร้อยนะแต่ถ้าทำอย่างอื่นอีกก็เพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะสี่ล้อก็ไม่ ไม่ถึงกระจนแล้วครับนะก็ ประหยัดงบประมาณ ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะนะร้านนี้เขา เรียกว่างานทั้งวันเนี่ยครับมีเครื่องทำแบบนี้หลายตัวนะ อำเภอ นครชัยศรีนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏที่ด้าน หน้าจอเลยนะฮะ ก็ถือว่ามิสเตอร์ชลก็ตลอนตลอนก็นำประสบการณ์ดีๆนะมาเล่าสู่กันฟัง สำหรับคลิปนี้แฟนๆท่านใดชอบอกชอบใจครับอย่าลืมกดจากกันกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม
ไปชนอะไร